สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ คุยเรื่องบอลดีกว่านอนเว็นนะครับ อี พี ที่ สี่ นะครับ เช้าวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบ นะครับ มีความเคลื่อนไหวนิดหน่อย ส่วนข่าวอาร์เซนอลกับโยเคเรสก็เหมือนยังอยู่กับที่ขยับนิดเดียวนะครับ ยังไม่แน่ว่าจะได้มาทัวร์เอเชียไหมนะครับ ข่าวเมื่อเช้าบอกว่าน่าจะได้มาแต่อาจจะไม่ทันแมตช์แรกนะครับ ข่าวที่เฮียวีโกไปแล้วนะครับ ก็คือแมนยูนะครับ จัดการส่งมาคัสแรชฟอร์ดนะครับนะเซ็นกับบาร์เซโลนาเรียบร้อยแล้วนะครับได้ไปทีมใหญ่นะครับแรชฟอร์ด ช่วงที่ปล่อยยืมมาวิลล่านี่ก็ฟอร์มดีทีเดียวนะครับไปจบกับทีมใหญ่นะครับแรชฟอร์ด แล้วก็มีที่เหลือก็ข่าวลือนะครับ ข่าวลือว่าเมสันกรีนวูดนะครับ เมสันกรีนวูดของโอลิมปิกมาร์เซยถูกให้ความสนใจจากแอตมาดริดนะครับกรีนวูดกรีนวูดฤดูกาลที่แล้วก็ฟอร์มเยี่ยมนะครับ ฟอร์มเยี่ยมเลยหลักๆก็คงแรชฟอร์ดนะครับที่เฮียบีโกนะครับโยเคเลสก็อาร์เซนอลจ่ายค่าตัวไปแล้ว ก็ยังคงเหลือ add-on เหมือนเดิมนะครับ โบนัสพิเศษเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ไปที่มาดูเอเก้นะครับ มาดูเอเก้ชูเสื้อเรียบร้อยนะครับมาดูเอเก้จากเชลซีนะครับ มาอาร์เซนอลชูเสื้อเรียบร้อย อีกคนมอสเกล่าก็น่าจะตรวจร่างกายแล้วนะครับ แต่ว่ามีส่วนหนึ่งที่ส่วนเล็กๆนะครับ ที่ทำให้ยังไม่ได้เปิดตัวนะครับ ถูกโยงไป ถูกโยงไปในดีลที่ กำลังจะเซ็นกำลังจะเปิดตัวแต่ร่างกายไม่ผ่านนะครับ ถูกโยงไป แต่ว่าของคริสเตียนมอสเกล่า ไม่น่าจะรุนแรงนะครับ ไม่เหมือน ถูก ถูกโยงไปที่ ลิลิยงตูลามนะครับ ตูลามเคยจะเซ็น แต่ตัวร่างกายไม่ผ่านนะครับ เหมือน หัวใจ เต้นผิดปกติอะไรแบบนี้นะครับ แล้วก็ไม่ได้เปิดตัวกับ เป เอส เช สมัยนั้น แต่ว่ามอสเกล่า บอกว่านิดหน่อยนะครับ น่าจะได้ มาทัวร์เอเชียนะครับ pre-season นะครับ ที่เหลือก็ เอกิติเก้นะครับ มี นอกจากลิเวอร์พูลนะครับ สนใจอูโก เอกิติเก้แล้วก็มีเชลซีด้วยนะครับ มีข่าวเหมือนกัน แต่เชลซีจะเอาไปอะไร เยอะแยะนะครับ เพราะว่า จากที่ เล่นสโมสรโลกนั้นเหมือนได้กองหน้าชั้นเยี่ยมมาแล้วสองนะครับ แล้วก็ปล่อยให้แจ็คสัน ไม่น่าจะมีพื้นที่แล้วนะครับ นิโคลัสแจ็คสันกองหน้าตัวหลักฤดูกาลที่แล้วนะครับ อาจจะมองว่าแจ็คสันนี้ใช้โอกาสเยอะใช้เปลืองไปนิดนึงนะครับ ในพื้นที่สุดท้าย ยังไม่เฉียบขาดพอนะครับ ก็อาจจะต้องปล่อยนะครับ ซึ่งคนที่จ้องอยู่นะครับ จ้องแจ็คสันอยู่นั่นก็คือ แมนยูนะครับ มีการพูดถึงว่า แจ็คสันจะค่าตัว เท่าไหร่นะครับ คือไม่สูงเลยนะครับ คือเชลซี ก็ได้มาไม่ได้แพงมากนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็ไม่แทบจะไม่มีพื้นที่ การ เคลื่อนย้ายนะครับ การย้ายทีมก็ราคาไม่น่าจะสูงมากนะครับ ตามผลงานด้วยนะครับ ตามราคาที่เอามาด้วยนะครับ หวังพึ่งฝากผีฝากไข้ยังไม่ได้นะครับ แต่ว่าความเร็วหรืออะไรนี่ ยอดเยี่ยมนะครับ เหลือจังหวะสุดท้ายแค่นั้นเองครับ สำหรับ แจ็คสันนะครับ ได้โอกาสเยอะนะครับ การครอส การส่ง นะครับ สร้างโอกาสเพื่อนสร้างโอกาสให้แทงให้นี่เยอะมากนะครับ ฤดูกาลที่แล้วแต่ว่า สกอร์ไม่เยอะตาม แมนยูถ้าได้มาก็ มาแข่งกับฮอยลุนนะครับ หรืออาจจะเล่นคู่กันไปเลยนะครับ คาดว่าแมนยูน่าจะ ยื่นสัก สามสิบสี่สิบ นี่ก็น่าจะ ได้แล้วนะครับ คงไม่โกงมากนะครับเชลซี ได้ตัวแล้วได้ตัวมาแทนแล้วนะครับ มาถึงยอเคเลสกลับมาที่ยอเคเลสอีกนิดนึงนะครับ ก็มีข่าว มีภาพนะครับแฟนแฟน แฟนแฟน ชูป้ายไล่นะครับ ชูป้ายไล่ยอเคเลสแล้วนะครับสำหรับแฟน ลิสบอนนะครับ ก็จากกันไม่ดีแล้วล่ะนะครับ ยอเคเลสก็เก็บของนะครับ ยอมนะครับอยากมามาก เอเย่นไม่เอา สิบเปอร์เซ็นต์ อะไรนะครับเยอะแยะมากมายเรื่องราว น่าจะสองเดือนแล้วนะครับตั้งแต่ชงข่าวรอบแรกมาจนบอกว่าได้แล้ว แล้วก็ ก็ยังไม่ได้เปิดตัวอยู่ดีนะครับ ยังเป็นข่าวประมาณเดิมคืบหน้านิดนึงอยู่แบบนี้นะครับ แต่ยังไม่เปิดตัว ข่าวเปิดตัวมี ข่าวข่าวเฮวีโกมีแค่แรชฟอร์ดไปแมนยูนะครับเช้านี้ ที่น่าสนใจ เอ้ยแรชฟอร์ดไปบาร์เซโลนาครับทานโทษ ขอบคุณที่ รับชมนั่นแน่หลุดมา รับชม นะครับก็ความเคลื่อนไหวมันน้อยน้อยมากนะครับ ก็โยงไปอีกนิดนึง ก็ถ้า ถ้าอาร์เซนอลนะครับ ได้ตัวยอเคเลสมาแล้วแล้วก็ ปล่อยนักเตะอีกบางส่วนนะครับมีคนชงข่าว ปล่อยนักเตะ ได้ราคาดีๆก็ มีหวังอีกครับ เอเซ่ของคริสตัลพาเลซนะครับยังมีข่าวมาเรื่อยๆนะครับ เอเซ่ก็ เดอะแบกนะครับ น่าจะเป็นเดอะแบกของคริสตัลพาเลซนะครับ ผลงานยอดเยี่ยมในฤดูกาลที่แล้วนะครับ เชลซีก็จ้องอยู่เหมือนกันนะครับตามข่าว ประเภท ตัวตัวสองหนึ่งนะครับเอาชนะได้เรื่อยๆนะครับสำหรับ เอเซ่คล่องตัวมาก ลากไปยิงเองนะครับ สวยๆ หลายครั้งนะครับ เอเซ่ แต่ว่าถ้า เอคิติเก้นะครับ มาพรีเมียร์ ไม่ว่าจะเป็นลิเวอร์พูลหรือเชลซีนะครับ มั่นแน่นอนนะครับ ฟอร์มกำลังแรง นะครับ แต่ถ้าอีกตัวหนึ่งใน ลีกเยอรมันนะครับ ตอนนี้ก็ กองหน้าล่างโยงเขาบอกว่าเมสซี่ ในเวอร์ชั่นตัวสูงนะครับ ก็คือนิก วอเตอร์เมเดอร์นะครับ วอเตอร์เมเดอร์ก็ อยู่ สโมสรกลางๆนะครับ แต่ว่า พี่เสือนะครับ บาเยิร์นจ้องไว้แล้วและน่าจะตะครุบแล้วนะครับ อาจจะตะครุบเร็วๆนี้นะครับ ตัวสูงมากแต่ว่าเล่นบอลด้วยเท้า ยอดเยี่ยมนะครับ จนได้ฉายาเมสซี่ เวอร์ชั่นลังโยงนะครับ ลูกมง ก็ ทีเด็ดนะครับ เท้าก็เก่งอีกนะครับ คล่องตัวอีกนะครับ ไม่ใช่ว่าโยงแล้วช้านะครับ ไม่ใช่ ก็น่าจะ ไม่ย้ายปีนี้ก็ปีหน้าแหละครับ ฟอร์มแรงมาก นิก โบเทเมเดอร์นะครับ นอกนั้นก็ มี เลเวอร์คูเซ่นนะครับ ไปได้ ผู้เล่นมาผู้เล่นปีกนะครับ ซึ่งก็ ชื่อยังไม่ไม่ได้ดังมากมายนะครับ น่าจะเอามาแทน เอามาแทนฟลอเรนเวียตนะครับนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งของ ไลซิกนะครับ ตัวลุกฟอร์มแรงนะครับชาบี้ซิมงนะครับ ชาบี้ซิมง ก็ ฤดูกาลที่แล้วแรงมากนะครับฟอร์มแรง มีข่าว นะครับมีข่าวออกมา ว่ามีทีมพรีเมียร์สนใจอีกแล้วนะครับก็เป็น มีแค่ข่าวลือนะครับวันนี้ แต่ว่าก็เป็นจริงได้ครับถ้ามีข่าวกับพรีเมียร์ พรีเมียร์ก็ สะพัดนิดนึง อาร์เซนอลถ้า คิดเป็นเงินปอนด์ก็ ร้อยเกือบสองร้อยล้านปอนด์นะครับ หรือว่าแตะสองร้อยแล้วก็ไม่แน่ใจนะครับ ทุ่มสุดๆครับปีนี้ ถ้าโยเคเลสมานะครับค่าตัวก็อยู่อันดับ ห้าหรือหกประมาณนี้นะครับ ยังไม่ ไม่ได้ไปใกล้เคียงพี่ เดคเคไลท์นะครับ แต่ว่าก็แพงพอสมควร แต่ก่อนเรียนว่าอายุ บอกว่าอายุเกือบสามสิบนะครับมันก็ ยังไม่เกือบมากครับยี่สิบเจ็ดครับตอนนี้กำลังห้าวนะครับกำลังพีคนะครับร่างกายพีคสุดๆแล้วนะครับ โยเคเลส ดีใจนะครับถ้าดีใจฉลองประตูนี่โอ้โหถอดเสื้อออก มาล่ำๆแน่นๆเลยนะครับ โยเคเลส เป็นสถิติที่น่าสนใจนะครับ อะไรจะขนาดนั้นนะครับเล่นร้อยกว่าแมตช์ยิงเก้าสิบกว่านะครับเป็นไปได้ แต่อาจจะหลีกลองรวมทั้ง ทีมชาตินะครับ ก็ยังเป็นสถิติที่ เวอร์นะครับถ้ามาพรีเมียร์มาอาร์เซนอลจริงๆแล้ว เคยยิงห้าสิบแล้วยิงได้สัก ยี่สิบนี่ รู้แล้วนะครับ หวังหวังสักสิบห้านะครับฤดูกาลแรก ฤดูกาลแรกฤดูกาลแรกเนี่ยสองพัน ยี่สิบห้า สองพันยี่สิบหกนี่นะครับ เอาสัก ยี่สิบลูก เอาเอาสิบห้านะครับถ้าเอาเอาตามเป็นจริง ตามความเป็นจริงนะ เอาสิบห้าก็พอนะครับถือว่าสำเร็จแล้วนะครับสำหรับโยเคเลสถ้า ได้มาอาร์เซนอลจริงๆนะครับ สิบห้าตั้งเป้าสิบห้าแล้วกันนะครับ เออแล้วก็อีก อีกข่าวหนึ่งบอกว่า แมนยู ได้ตัว ไบรอัน เอโบโมนะครับเอโบโมของเบนฟอร์ด แล้วนะครับน่าจะ here we go แล้วนะครับ ช่วงหนึ่งบอกว่ายังยื้อกันอยู่ ค่าตัวยังไม่ถึงนะครับ ข่าว น่าจะเมื่อวานบอกว่า here we go น่าจะนะครับตอนนี้ใช้น่าจะ เพราะแมนยู หลักๆก็ได้แค่มาเตอุสคุนย่านะครับ จากวูฟแฮมตันนะครับ มาเตอุสคุนย่า ซึ่ง อ่า friendly match แล้วนะครับกระชับมิตรแล้วกับลีด ผล ศูนย์ศูนย์ นะครับ แมนยู อุ่นเครื่องลีดยูไนเต็ดนะครับ ศูนย์ศูนย์ เป็นลีดที่ทำเกมได้ในช่วงแรกนะครับ แต่ไม่ได้เสียวมากนะครับ ก็ แฟนอาร์เซนอลก็รอทัวร์ เอเชียนะครับ มีสิงคโปร์นะครับ น่าจะปลายเดือนนี้นะครับ โยเคเรสอาจจะไม่ทัน แมตช์แรกที่อุ่นเครื่องนะครับ เอเชียแมตช์แรกแต่มีข่าวว่า ถ้ามาก็ แมตช์ที่สองจะทันอยู่นะครับ ก็ลุ้น แฟนอาร์เซนอลก็ลุ้นสองตำแหน่งนะครับ ก็โยเคเรสกับคริสเตียนมอสเกล่านะครับ ลุ้นสองตำแหน่ง ขาออกขาออกชัวร์ๆของอาร์เซนอลก็มี จอร์จินโญ่นะครับ แล้วก็ โทมัสปาเต แล้วก็อีกคนนะครับ อำลาแล้วก็โทมิยาสึนะครับ ฟอร์มแรงนะครับ เก็บผู้เล่นระดับโลกมาแล้ว อาร์เซนอลเก็บผู้เล่นระดับโลกมาแล้ว แต่ว่า ด้วยอาการบาดเจ็บนะครับ ทำให้ ต้อง ออกจากทีมไปนะครับ ฟอร์มหรูๆก็มีนะครับโทมิยาสึ ถ้าตึงๆจากเอเชียก็ ซนฮึงมินนะครับตอนนี้แล้วก็ ผมลุ้นกับกองหลังตัวใหม่สเปอร์นะครับ กองหลังทีมชาติญี่ปุ่นของสเปอร์ เพิ่งเซ็นมานะครับ หุ่นดีเหลือเกินนะครับ กองหลังแห่งอนาคตของเอเชียเลย นะครับ ถ้าดีๆก็ ถูกเปรียบ อ่าถูกเปรียบกับรุ่นพี่ร่วมทีมชาตินะครับ อย่างมายะโยชิดะนะครับ ก็ มาตรฐาน ใช้ได้นะครับนะ แต่ว่า ผม หวังลึกๆว่าคิดว่านะครับ หลังตัวนี้น่าจะ ดีกว่านะครับ น่าจะฟอร์มแรงกว่าโยชิดะนะครับเพราะว่า ด้วยตัวทีมนะครับอ่า ตัวทีมสเปอร์ก็จะใหญ่กว่าเซาท์แฮมป์ตันหน่อยสมัยนั้นนะ น่าจะเป็น ตัวหลัก ของสเปอร์ในเวลาอันใกล้นี้นะครับได้เห็นแน่นอน คิดว่ายังไงก็ตัวหลักครับ ปรับตัวนิดนึง ก็สเปอร์ก็ปล่อยคริสเตียนโรเมโรไปแล้วนะครับ กองกองหลังประสบการณ์สูงนะครับ ปล่อยไปแล้วต้องหาตัวแทนนะครับ แต่ว่าที่เล่นๆอยู่นะครับก็ เอ่อ เซนเตอร์ฝั่งซ้ายเป็น ฟาน อ่าไม่แน่ใจซะละลืมลืมชื่อนะครับ คือสเปอร์สลับไปสลับมานะครับตำแหน่งนี้ แทบไม่มีตัวหลัก ฟานเดอร์เฟนอ่านะครับ กองหลังความเร็วสูง จากลีกเยอรมันนะครับอ่าตัวนี้ก็ ฟอร์ม ดีเลยนะครับมาถึงใช้ได้เลยนะครับ ฟานเดอร์เฟน เมื่อก่อนก็มีโรเมโรแต่ว่า น่าจะเป็นตัวหลักนะครับคริสเตียนโรเมโรแต่ว่า ปล่อยออกไปแล้วนะครับ อายุก็เยอะแล้ว มี น่าจะมีดาคูชินอีกนะครับ คอยสลับมานะครับ โอเคครับ เรื่องอันดับ Big Six นะครับ แบบไม่เข้าข้างใครนะครับ แบบ ความรู้สึกเลยนะครับ ให้ผมให้ เชลซีนะครับ อันดับ ตารางด้วยนะครับน่าจะ จบปี สองพันห้า สองพันหก นะครับ แค่ทายผลนะครับ ผมรู้สึกส่วนตัวก็ให้เชลซีที่หนึ่ง อาร์เซนอลที่สอง ซิตี้เอ้ย ลิเวอร์พูลที่สามนะครับ ถ้า ถ้ายังไม่เสริมตัวนะครับ ลิเวอร์พูลที่สามซิตี้ที่สี่ นิวคาสเซิลที่ห้าสเปอร์ที่หกนะครับจะวนๆเวียนๆอยู่แบบนี้ เราจะไม่กล่าวถึง แมนยูนะครับยังไม่กล่าวถึงนะครับ ถ้าเสริมถ้าเสริมเท่านี้นะครับอ่า โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมมาถึงตรงนี้ครับอ่า ก็ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าใครที่หนึ่งที่สองยังไงนะครับ ก็ อ่าคอมเมนต์เข้ามานะครับ ความจริงไม่ผมไม่ใช่แฟน ไม่ใช่แฟนเชลซีนะครับ แต่ว่าเห็นเสริมเห็นเล่นแล้วโอ้มาแน่นอนนะครับ ทุนที่เขาวางไว้เมื่อ สองสาม ฤดูกาลก่อนนะครับ ได้ผลแล้วออกผลแล้วนะครับ โอเคครับ น่าจะเบียดกันประมาณนี้ หรือเพื่อนๆคิดว่าใครนะครับ ก็เรียงมาได้เลยนะครับ เรียงหน้ามา ใครที่หนึ่งที่สองที่สามนะครับโอเคครับ สำหรับ อี พี สี่ นี้ สวัสดีครับ